มีเมนูแนะนำนะคะผัดผักรวมหมูสับนะคะ นี่นะคะ ผัดผักรวมนะคะ มีหมูสับนะคะ ผัดผักรวมหลายหลายอย่างนะคะ มีแครอทผักบุ้ง เห็ด นะคะ รวมสามชนิดนะคะผักรวม ผัดผักรวมสามชนิดนะคะ นะคะให้เดือดเดือดก่อนจ้า ค่ะมีหมูสับเราใช้หมูสับทำนะคะ วันนี้เราใส่ผักบุ้งนะคะ ใส่ ใส่ผักบุ้งเห็ดแครอทนะคะหมูสับนะคะ ผัดแบบธรรม ผัดแบบธรรมดานะคะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสกระเทียมอะไรนี่นะคะ นี่ค่ะ กินอาหารแบบเบาๆนะคะเช้ากลางวันเย็นนะคะ นี่กับข้าวต้มก็ได้นะ นี่นะคะ เป็นเมนูที่แนะนำนะคะ เราจะบอกว่าวันนี้เราจะทานเมนูอะไรกันค่ะ จะได้แบบนึกนึก นึกง่ายๆนะคะ เราก็เลยมาแนะนำนะคะเมนูอาหารแต่ละวันนะ ว่าอยากจะทานอะไรวันนี้เราก็เลยใช้ผัดผักง่ายๆดี นะคะให้เดือดมากๆเลย พอแล้วนะคะ อันนี้จะเสร็จแล้วนะคะ เราจะปิดแก๊สเราจะตักใส่ใส่จานนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะ เราจะตักใส่จานเลยจ้ะ นี่ค่ะ จานนี้เลย เป็นเมนูที่แนะนำ ทำง่ายได้ทุกคนนะ ใส่หมูสับให้ดูหน้าทานนะเป็นวิตามินอย่างดี นี่นะคะ น่าทานน่าทานจ้า มีเห็ดด้วยนะคะ เห็ดเพื่อทำให้ หอมนะคะเห็ดนะคะเดี๋ยวขอใช้ผ้าจับนะคะ นี่เทไปตรงนี้เลยจ้ะ มีแครอทด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ค่ะ นี่คือเมนูแนะนำนะคะ นี่เมนูแนะนำนะคะ เมนูแนะนำนะคะ ผัดหมูสับผักรวมนะคะผักรวมของเราเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ รสชาตินะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ